สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ ใครที่ชอบทานต้นหอมผักชีนะคะ วันนี้มีวิธีการเก็บแบบง่ายมาฝากค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ล้างดินที่รากออกให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูนะคะ ล้างเฉพาะรากเขานะคะ ลำต้นยังไม่ต้องล้างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทำการเด็ดใบที่เสียออกเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เวลาเราจะทานแล้วค่อยนำมาล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในส่วนของต้นหอมก็เช่นกันค่ะ ล้างเฉพาะรากเขานะคะ แล้วก็เด็ดใบที่เสียออกค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ ใครที่ชอบซื้อน้ำแข็งในเซเว่นนะคะ เจ๊กุ้งขอกระซิบบอกเลยค่ะ แก้วไซส์นี้นะคะ อย่าทิ้งเด็ดขาดเลยค่ะ ไซส์กำลังดีสำหรับในการเก็บผักมากๆเลยค่ะ จากนั้นให้เติมน้ำลงไปค่ะ แล้วก็นำผักชีกับต้นหอมนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ซื้อน้ำแข็งเซเว่นครั้งต่อไปอย่าทิ้งแก้วเด็ดขาดเลยค่ะ แก้วไซส์นี้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับการเก็บผักค่ะ สังเกตนะคะ พอดีเลยค่ะ จากนั้นก็นำไปแช่ในตู้เย็นค่ะ ลองดูนะคะ เก็บผักครั้งต่อไปไม่ยุ่งยากแล้วค่ะ โดยเฉพาะแก้วเซเว่นนะคะ อย่าทิ้งเด็ดขาดเลยค่ะ